สวัสดีครับติดเครื่องยนต์โบราณวันนี้ก็มาเจอกันเป็น EP ที่2นะครับสำหรับการรื้อซ่อมเครื่องน้ำมันก๊าซด้วยตนเองนะครับ ก็คราวที่แล้วแนะนำเรื่องการ ก่อนการรื้อนะครับ ว่าควรทำยังไงนะครับคือทำความสะอาด แล้วก็ถ่ายรูปไว้หลายๆจุดนะครับ เพื่อไว้เป็นแนวทางในการประกอบว่าเผื่อเราลืมนะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะได้ใส่ถูกข้างนะครับ อย่างประกับ ชาร์ปเพาเขาเวียงเงี้ยจะได้ไม่กลับซ้ายขวานะครับ แล้วก็พวกชาร์ปตัวชาร์ปอะไรเงี้ยเราต้องดูให้ดีนะครับ ไม่ควรอย่าไม่จำเป็นไม่ต้องกลับนะครับ ไอ้เรื่องว่าประกอบมาถูกหรือผิดเนี่ยเรามาเช็คที่หลังได้แต่ก่อนอื่นที่เราจะ ตรวจเช็คเนี่ยเราต้องทำให้มันอยู่ตำแหน่งเดิมให้ได้ก่อนให้มันรู้ก่อนนะครับเราก็คือถ่ายรูปเก็บไว้อย่างที่แนะนำไว้นะครับ ครับ EP นี้ก็จะมาทำการรื้อแล้วนะครับ จะถอดชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ออกทั้งหมด คร่าวๆยังออกไม่หมดจริงแต่ออกคร่าวๆก่อน นะครับวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ผู้ที่สนใจนะครับ ไว้ไปดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับการรื้อถอดประกอบด้วยตนเองนะครับ เผื่อไว้มือใหม่นะครับ ถ้าเป็นช่างแล้วมันก็ไม่ยากนะครับ ถ้าคนทำประจำมันจะง่าย สำหรับอันนี้เป็นสำหรับแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับผิดถูกอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมจะไม่ได้ตัดต่อนะครับ ก็จะเป็นแบบยาวๆเลย นะครับ เพราะไม่มีเวลามานั่งตัดต่อนะครับ ใครมีเวลาดูก็นั่งดูได้นะครับ ศึกษาสนใจก็ศึกษาไปนะครับ ผมก็จะเริ่มกันเลยนะครับ เราก็ต้องถอดชิ้นส่วนที่มันขวางก่อนนะครับ อย่างจะเปิดฝาสูบก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเปิดฝาสูบก่อนเราก็เปิดฝาสูบก่อนก็ได้ อันนี้ผมจะเปิดด้านหลังจากด้านหลังไปก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเปิดฝาสูบนะครับ อันนี้ก็เป็นสลักเราดูนะครับ ว่าด้านหลังเนี่ยไอ้ฝาครอบตัวนี้มันเป็นน็อตหรือเป็นสลักครับเป็นน็อตแล้วขันออกเป็นสลักแล้วก็ดูสลักมันเป็นยังไงนะครับเอาสลักเนี่ยมันบางทีก็ใส่กิ๊บล็อกนะครับ แต่อย่างอันนี้มันบานหัวท้ายมานะครับ ผมก็ค่อยๆตอกให้มันชิดไปด้านหนึ่งโผล่ด้านหนึ่งแล้วค่อยๆเจียออกเจียเจียรอบๆนะครับ แล้วก็ตีออกนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ค่อยๆทำนะครับบางทีแต่จะทำให้เสียหายได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่วิเคราะห์ให้ดีก่อน ถ้าถอดผิดถอดถูกนะครับ สำหรับฝาครอบออกเสร็จปุ๊บผมก็จะมาถอดประกับ การสูบออกก่อนเลยนะครับ กับลูกสูบถ้าลูกสูบมันไม่ติดไอตัวเฟืองเนี้ยผมก็จะดึงออกมาเลยนะครับเดี๋ยวมาดูด้านนี้ ก็ให้สังเกตดูตัวนี้นะครับ มันผิดปกติมาอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ไอชาร์ปเนี่ยเห็นไหมมันหมุนชาร์ปมันหมุนได้นะครับหมุนรอบตัวเอง เพราะร่องมันไม่อยู่ด้านนี้ที่จริงร่องมันต้องอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ วิธีแก้มันควรแก้ยังไงนะครับ มันก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยว เราก็จะถอดตัวนี้ออกก่อน ไอ้พวกนี้มันจะมี mark อยู่แล้วมีเลขนะครับ อยู่ด้านบนเนี่ย ผมก็จะไม่กลับ ไม่ยากนะครับ อันนี้คลายน็อตเลย นี่ครับพอแล้วใส่น็อตคาไว้อย่างนี้นะครับจะได้ไม่หาย น็อตคาไว้ พอเราดึงลูกสูบมาเสร็จเราก็ประกบอันนี้กลับไปเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะให้ชาร์ปมันอยู่ในตำแหน่งเดิม แต่อันนี้ชาร์ปเนี่ยเขาลองมาไอ้ตัวนี้เป็นชิมรองนะครับมันรองมาอย่างนี้ ก็คือมันเรียบมันไม่เป็นร่องมาอยู่ตรงนี้นะครับมันต้องตัดให้ใหญ่กว่านี้ให้เป็นร่องเพื่อที่จะล็อกไม่ให้ชาร์ปมันหมุนรอบตัวเองได้นะครับนี่มันหมุนเห็นไหมมันจะอยู่แบบนี้ หมุนรอบมาอันนี้เราก็ต้องจำนะครับว่าเดี๋ยวเราออกมาเราจะให้ตัวนี้อยู่ด้านนี้หรืออันนี้อยู่ด้านนี้ก็แล้วแต่นะครับลองดู มันได้ทั้งนั้นนะครับเพราะมันหมุนได้ เนี่ยเราก็ต้องอันนี้ไว้เอาด้านนี้เอามาก่อนด้านล่างผมว่าด้านล่างมาก่อนนะครับมาอยู่กับตัวนี้ นี่นะครับต้องให้ถูกด้านเดิมมันนะ อันนี้มันเคยอยู่อย่างนี้มาก่อนนะเนี่ยอันนี้ก็ต้องมาอยู่อย่างนี้ ไม่ควรที่จะกลับอย่างนี้นะครับควรที่จะให้มันอยู่ด้านเดิมมันนะดีที่สุด เดี๋ยวเรื่องการปรับชาร์ปอะไรก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนี้การรื้อนะครับ ตัวนี้เราก็จำไว้มันอยู่ดังนี้นะครับ นี่นะครับเราก็เอาปากกา mark ไว้ก่อนก็ได้นี่ผม mark สีฟ้าไว้แล้ว แต่มันจางแล้วมองแทบไม่เห็นแล้ว เพื่อที่จะไม่ให้มันกลับอย่างนี้นะครับ อันนี้เอาออกไปก่อนเดี๋ยวมันชำรุดเสียหายนะครับแล้วก็เอาออกไปก่อน แล้วก็หมุนข้อเวียงหลบอันนี้สำหรับหรือเครื่องที่หมุนได้มันจะง่ายมากนะครับถ้าเครื่องที่มันติดตายทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างยากบางทีตำแหน่งที่มันจะขันน็อตมันไม่มีนะครับเราก็ต้องค่อยๆจัดการส่วนที่มันขยับออกได้ก่อนบางทีก็อาจจะต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับชาร์ป ไอ้ประกับคอข้อเวียงออกก่อนแล้วถึงจะหมุนเอาตัวนี้ยกขึ้นมาถอดน็อตได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็แล้วแต่กรณีไปนะครับอันนี้สำหรับเครื่องหมุนได้ผมก็จะถอดแบบนี้เลย แล้วก็ดึงลูกสูบมาเลยนะครับ ต้องระวังอย่าให้กระแทกอะไรนะครับอันนี้มันดึงออกได้ไม่ติด ไอ้เฟืองตัวนี้ผมก็จะดึงออกมาเลยนะครับเพื่อสะดวกในการทำนะครับ นี่ดูหน้าตาลูกสูบนะครับ นี่เป็นร่องให้น้ำมันลงนะครับมันจะกลับด้านนี้ไม่ได้นะ เพราะน้ำมันมันต้องลงมาร่องนี้แล้วมันจะมาเลี้ยง ไอ้สลักลูกสูบนี่นะครับด้านในบูชสลักลูกสูบ นี่นะครับ เอามาก่อน เสร็จแล้วเราก็จะมาถอดไอ้ตัวนี้มันขวางใช่ไหมเพราะเรามีน็อตอยู่ตรงนี้เราจะเอาบล็อกเบิร์กลงเนี่ยมันขวางเราเอาไปแจมาคลายไอ้ตลับอาจจะระบีออกก่อน นะครับ นี่ อ๋อลืมบอกไป ยังไม่เสร็จขั้นตอน อันนี้เสร็จแล้วเราก็เอาชาร์ปมาใส่กลับที่เก่านะครับ เอาผม mark ไว้ นี่ครับใส่แล้วก็ประกบกลับไปเลย ประกบไว้อย่างนี้เลยนะครับเวลาเรานั่นมันจะได้ไม่ ชาร์ปนี้มันจะได้ไม่กลับด้านนะครับ เอาน็อตขันเข้าไป แบบนี้นะครับ ป้องกันไว้ก่อนเพื่อมันกลับด้าน ก็ประมาณนี้ ล็อกไว้ เสร็จแล้วก็เอามาถอดตัวนี้ คลายน็อตออก น็อตผมคลายหมดแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ดูว่าอะไรมันติดบ้างเวลาเราจะยกเพลาเข้าเหวี่ยงขึ้นมาเนี่ยอะไรมันขวางเราก็ถอดออกครับอย่างพวกตัวนี้ ขันออกไปเลย ครับแกนตัวนี้แกนอาจจะระบีไอ้บูชเพลาลูกเบี้ยวนะครับ แล้วก็คลายออกเอา คีมล็อกค่อยๆจับออกนะครับถ้ามันหมุนไม่ออกจะจับแรงเนี่ยมันบี้นะครับคลายออกไปเลยนะครับ เพื่อให้สะดวกในการทำงานแล้วตัวนี้มันจะเป็น จานล็อกบังไอ้น้ำมันเครื่องนะครับเราก็คลายน็อตออกแล้วผมก็จะผูกน็อตไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อการมันหายด้วยแล้วก็ไม่ให้กระจัดกระจายนะครับผมจะทำของผมแบบนี้ นี่นะครับ มันจะสละแล้วตัวนี้ขวางแล้วก็คลายออกนะครับเพื่อเวลาเรายกแล้วนี่มันติดนะครับ ไอ้ท่อหยดน้ำมันเนี่ยคลายออก ส่วนตัวนี้มันยังคลายไม่ได้อันนี้มัน ต้องดูแล้วบางทีมันเป็นน็อตล็อกด้านล่างด้วยนะครับ บางทีมันเป็น หัวแบนอย่างนี้ก็จริงแต่ มันเป็นน็อตล็อกด้านล่างนะครับเราก็มาคลายน็อตถ้าเราคลายไปสะดวกเรามันไม่ขวางเราก็ค่อยปล่อยมันก่อนนะครับค่อยคลายที่หลัง นี่เราก็ยกออกได้เลยอันนี้เราถ่ายรูปไว้เรียบร้อยแล้วเรารู้แล้วว่าด้านไหนเป็นด้านไหนนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่ด้านในก็เป็นตัว R มนอย่างเงี้ยครับเนี่ย ด้านเหลี่ยมอยู่ด้านนอกนี้เสมอ อย่างบางทีมันใส่กลับกันอย่างนี้ได้นะต้องเราก็เลยให้ถ่ายรูปไว้เพื่อที่จะไม่ได้เอามากลับข้างกันอย่างนี้ นะครับบางทีมันลงกันได้อย่างนี้เลยมันควรจะอยู่ด้านใครด้านมันนะครับของพวกนี้ ไม่ควรกลับด้านนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะยกเพลาเข้าเหวี่ยงขึ้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมใช้ลอกยกขึ้น สักครู่นะครับเดี๋ยว stop ไปก่อน เวลาเรายกขึ้นก็ต้องค่อยๆยกนะครับบางทีเราคล้องตรงกลางจริงแต่น้ำหนักอันนี้อาจจะมากกว่าด้านนี้อาจจะน้อยกว่านะเพราะอันนี้มันมีมูเล่ด้วย เราต้องค่อยๆยกขึ้นนะครับ ดูว่าด้านไหนมันเอียง เราก็ช่วยๆค่อยๆกดด้านนี้ก่อน เดี๋ยวไอ้ชาร์ป มันจะเสียหายนะครับเนี่ยค่อยๆกดช่วยเขาขึ้นมา ถ้ามีคนช่วยยกก็เอาคนยกขึ้นได้เลยนะครับหรือถ้าเครื่องมันเล็กไม่หนักมากก็ยกให้เรายกนี้อันนี้เราเซฟไปก่อนมันหนัก เดี๋ยวหลังเสีย นะครับ ครับเดี๋ยว EP นี้ก็จะตัดจบไปแค่นี้ก่อนนะครับเพราะอันนี้มันก็8 นาทีกว่าแล้วพูดออกมา มันจะนานเกินนะครับเดี๋ยวคลิป EP ต่อไปจะมาถอดตัวนี้ ชุดเฟืองเราลิ้นเพลาลูกเบี้ยวเนี่ยนะครับไอ้พวกกำมนงกำมนานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ